สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้ผมก็กลับมาหาคุณลุงนะ ก็กลับมาดูอาการคุณลุง ที่ได้ไปรักษาที่บ้านผมก็วันนี้ ผมก็เอาผ้าห่มมาให้แก มีไฟฉายนะ นี่ยังติดอยู่เลย ก็ไม่รู้ว่าแกตอนนี้นอนหรือยังก็ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วก็มาดึกหน่อย ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ถ้าโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไป อย่าเสียเวลาเลย ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ผมก็จะรีบถ่ายก็ผมก็จะกลับนะ
ไปครับพี่ๆเพื่อน ก็ไม่รู้ว่าคุณลุงนอนหรือยัง ก็มาคนเดียวอีกแล้วนะวันนี้ ผมว่านะคุณลุงก็น่าจะยังไม่นอนอ่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาถ่าย ผมก็ได้เอาข้าวมาให้คุณลุงกินแล้วนะ ก็ผมก็ลืมเอาโทรศัพท์มา ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน ก็เลยเอาของใช้มาให้แกเลย คืนนี้ กลัวแกหนาวนะ ตัวอะไรวะ วิโอโลเก้นะลุง ก็เหมือนคุณลุงจะเก็บกวาดบ้านเพิ่มเปล่านะ เสียงอะไรวะ เกสายเสียงอะไรเฮ้ยคุณลุง คุณลุงพี่ๆเพื่อน เอากี้นะเอากี้พี่ๆเฮ้ยคุณลุงไปนู่นอ่ะ เดี๋ยวแกก็เดินออกมานั่นไงมาแล้ว โอ้รองเท้าแกยังอยู่นะ ลีลูวะลีลูภาษานะ นี่คุณลุงนะครับ ลีชื่อน้องลุง เดี๋ยวผมก็จะยืดผ้าห่มให้แกโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชกันก่อนพี่ๆเพื่อนคือเหมือนไฟฉายผมไม่ค่อยสว่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชกันก่อนเปิดแฟลชแล้วนะนี่ ก็พอเห็นอยู่นะครับนู่นนะคุณลุง โอเคนี่ก็คือไฟฉายผมนะ โอเค ได้ปะครับ ทุกคน ได้ไหมได้ดิไม่ได้ไม่ใช่ละ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนที่ผมจะมาให้คุณลุง มีไฟฉายก็ผมชาร์จมาเต็มเลย ก็ ถ้าวันไหนผมมาอีกผมก็จะเอาไฟฉายลูกนี้กลับไปชาร์จที่บ้านผมแล้วก็จะมีผ้าห่มผืนหนึ่งเล็กๆพอห่มได้นะ ก็อุ่นอยู่นะครับ ก็เนี้ยผมก็จะยื่นให้คุณลุงคุณลุงครับ นี่มีไฟฉายผมเอามาให้คุณลุงเก็บไว้ส่งทาง จะได้คุณลุงไม่ต้องตกบันไดก็ คุณลุงก็บอกผมบ่อยนะคุณลุงแกตกบันได เพราะว่าแกไม่มีไฟฉาย แกก็เลยจึงตกบ่อยไม่ค่อยบ่อยมากแต่ก็ตกพอตกอยู่ ก็นี่นะคุณลุงจะมีผ้าห่มผมเอามาให้แต่ผมยังไม่ได้เอาหมอนมาเพราะผมมาคนเดียวครับนี่ครับคุณลุงเดี๋ยวมือหน่อยเข้าทาง ก็นี่ครับไฟฉาย คุณลุงลองใช้ดูดิใช้เป็นป่ะครับ มันจะมีปุ่มกดมันไว้อยู่อ่ะคุณลุง นี่คุณลุงอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคคุณลุงโอ้ย คุณลุงอย่าส่งตาดิครับ เอ้ยคุณลุงอย่าไปเปิดเล่นเดี๋ยวมันหมด โอเค ก็เวลานี้ผมก็จะพูดคุยกับคุณลุงเรื่อยเปื่อยนะ คุณลุงครับคุณลุงจะมารีเมอร์กันเลย เท่าไหร่ครับ เยอะ เยอะ โอเค ก็ผมก็พูดคุยกับคุณลุงเรื่อยเปื่อยนะก็ แกก็ดีใจมากเลยนะครับที่ผมได้เอาผ้าห่มมาให้แกก็มีไฟฉายด้วย แกแบบนุ่นเลยนะพี่บินเพื่อนคือนุ่นตรงหัวเลยก็เหมือนแก ก็ไม่ค่อยได้ ใช้นะเพราะตอนแกที่ยังเป็น ผีโพงแกก็ไม่ค่อยได้ มาตรงนี้ก็จะไปหากินตามห้วยตามที่อื่นไปทั่วเลย ก็จะมีบางทีที่แกเป็นอันนี้นะเป็นผีโพงอยู่แกก็ได้ไปลักกินขโมย ไก่ชาวบ้านก็ถูกชาวบ้านไล่ตีมาจนแกกลายมาเป็นคนดีแล้วตอนนี้ก็คือมีท่านฤาษีก็ได้ช่วยคุณลุงไว้ก็ที่ผมได้ถ่ายคลิป โอ้ยประมาณหลายเดือนแล้วนะครับก็ที่ ท่านฤาษีได้ช่วยเหลือคุณลุงตอนนี้แกก็ดีขึ้นแล้วเหลือตอนนี้ผมแกนะก็ยังยาวอยู่เลยก็ น่าจะต้องพาไปตัดแล้วนะพี่ๆเพื่อน ไปไหมคุณลุงไปตัดผม คุณลุงไม่ตอบเลยพี่ๆเพื่อนคือได้ผ้าห่มนี้คือคุณลุงไม่ตอบไม่คุยอะไรกับผมเลย ก็แกก็ดมแต่ผ้าห่มนะ เยอะอีวานนะเยอะๆชัดเยอะเอาเมียเยอะนะ เมื่อเยอะก็คือใครเพิ่ม หน้าเดียว ใจมือแน่ ก็ยุงเยอะอยู่นะครับ ก็ผมคิดว่ารอบหน้าถ้าผมมาผมจะซื้อที่จุดยากันยุงมาด้วยที่มันจะเป็นวงกลมอะครับ ก็พี่ๆเพื่อนน่าจะพอรู้อยู่นะที่จุดยากันยุง ก็กล่องละประมาณ20 กว่าบาทผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะซื้อมาให้คุณลุงนะก็ได้อยู่ประมาณ10 กว่าชิ้นผมก็จะซื้อมาให้คุณลุงใช้ เก็บไว้ ก็กลัวคุณลุงเป็นโรคไข้เลือดออกนะก็ผมได้เป็นไปก็คือทรมานมากลุกไม่ไหวเลย
โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ผมต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนมากเลยนะ ก็เมื่อกี้ที่จัดเก็บของผมมันได้เต็มไปก็มันเลยได้สต็อป ก็ผมก็มาทำแล้วผมก็ลบนู่นลบนี่ออกไปก็ตอนนี้โอเคถ่ายได้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับคุณลุงอีกรอบนึงไปครับ
พอเมื่อกี้ผมใช้ไฟฉายคุณลุงนะก็เดินมาตรงนี้ก็โอเคเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกับคุณลุง นี่ครับคุณลุง เดี๋ยว แล้วตอนนี้คุณลุง กินข้าว ลุงอย่าไปเปิดไฟเล่นนะครับ ก็คุณลุงก็ได้เปิดไฟเล่นนะพี่ๆเพื่อน เมื่อเย็นกับข้าวอร่อยไหมครับคุณลุง ก็คุณลุงก็บอกว่าอร่อยนะครับ ก็คุณแม่ได้ทำอาหารมาให้คุณลุงด้วยคุณแม่ผมก็ได้บอกว่าบาสก็ไปดูเขาหน่อยว่าได้กินอะไรหรือยังเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวมาให้ก็ แม่ผมก็เป็นห่วงคุณลุงด้วยนะก็แบบแก คุณลุงแกแบบไปอยู่นู่นก็คุณแม่ผมก็บางทีก็จะมาดูแลแก เป็นระยะระยะ ก็แกได้ไปอยู่บ้านผมประมาณสัก5-6 วัน ก็แกก็เลยจึงคิดถึงตรงนี้แกก็เลยกลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ น่าสงสารแก เมียแกก็สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ลูกแกก็ไปอยู่กับพวกผมแกก็นอนอยู่คนเดียวแล้วคุณลุงกลางคืนนี้แบบนอนคนเดียวกลัวไหมครับ คุณลุงไม่กลัวนะก็ ทำไมถึงคุณลุงไม่กลัวเพราะตรงนี้เป็นบ้านของคุณลุง ก็คุณลุงอยู่ตรงนี้ก็ ประมาณ 20 ปีถึงยังครับ ถึงยังครับคุณลุง คุณลุงก็บอกผมว่าถึงแล้วนะ20 ปี ก็ เสียใจมากเลยนะครับที่ คุณลุงได้เสียเมียแกไป คุณลุงเริ่มง่วงนอนนะครับ คุณลุง ก็ตอนนี้ผมก็จะพูดคุยกับคุณลุงเรื่อยเปื่อยไป ก็ถ้าผมคิดว่าผมเริ่มง่วงนอนเดี๋ยวผมก็จะขอคุณลุงลากลับบ้านไปนอนแล้ว ก็คุณลุงแกก็หาส่งอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ผมคิดว่าไฟฉายรุ่นนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงประมาณอาทิตย์นะ ผมว่าไฟน่าจะหมดก่อนเพราะคุณลุงเปิดเล่นนะ ได้ทั้งคน ก็คุณลุงแกก็บอกผมว่าแกจะขึ้นไปนอนแล้ว คุณลุงแกก็บอกผมว่าคุณลุงแกจะขึ้นไปนอนแล้วนะพี่ๆเพื่อน ก็แกเปิดไฟขึ้นไปด้วย นั่นนะครับ โอเค รีเมยนะ ดูนะ ไฟแกก็ได้ทิ้งไว้ให้แกนะครับ ก็ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเอานะ ก็คุณลุงแกก็ได้ปิดไฟไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูคุณลุงแก เมื่อยอ่ะ เมื่อยนะ รองเท้าแก แกถอดไว้ข้างล่างนะ นี่ครับพี่ๆเพื่อน คุณลุงแกก็ได้หลับไปแล้ว แกใส่หรอ โอเคครับ พี่ๆเพื่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะขอตัวลาพี่ๆเพื่อนกลับบ้านกันก่อน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้ว ก็ได้พูดคุยกับคุณลุงไปก็หลายชั่วโมงอยู่ ก็โอเคครับ พี่ๆเพื่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวนี้นะ ก็จะไปพูดคุยกันข้างนอกนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปพูดคุยกันข้างนอกกัน ไปครับ ก็โอเคครับ พี่ๆเพื่อน คือตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมายังบ้านของพ่อน้องเฟิร์สแล้ว ก็ตอนที่ผมมาคนเดียวก็คือน้องเฟิร์สแกตอนนี้ได้เจ็บหูไป ก็คือได้พาไปโรงพยาบาลแล้วนะ ก็แกเป็นไรไม่รู้นะ น้องเฟิร์ส ก็พี่เบิร์ดได้พาน้องไปแล้ว
ก็หมอจากทางโรงพยาบาลก็ได้ให้ ยามา แล้วน้องเฟิร์สก็ได้รับประทานไปแล้ว ก็คือตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้หลับไปแล้วก็โอเคครับ ก็ที่ผมได้มาเข้าเรื่องกับพ่อน้องเฟิร์สเลย ก็พ่อน้องเฟิร์สผมได้เอาอะไรมาให้บ้าง ก็จะมี 1ไฟฉาย 2ผ้าห่ม แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอา ที่จุดยากันยุงมาให้พ่อน้องเฟิร์สด้วย ก็โอเค คลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ก็จะใกล้เข้าสงกรานต์แล้วก็ ต้อง เป็นห่วงร่างกายตัวเองด้วย ก็ถ้าดื่มสุราก็โปรด ถ้าเมาแล้วก็โปรดอย่าขับรถ เป็นอันตรายต่อตัวเองก็โอเคครับ ผมก็เป็นห่วงด้วยนะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมก็บ๊ายบายครับ ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ